ข้าวเช้านำกันครับ มีถั่ว ถั่วลูกไก่ เห็นบ่ล่ะ ข้าวโอ๊ตงาดำ กินส่ำนี้ล่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแบบจืดจืด กินแล้วมันก็ลึงก็ติดครับ กินของอันนั้นของเผ็ดของเค็มบ่ได้ กินเผ็ดแหน่ก็บ่ได้เด้อบัดนี้ อยากสุขภาพดีก็ หามากินครับ หาบ่ยากดอก แซ่บเดะล่ะ